ถ้ามันจะมีไมค์ที่เล็กจนใส่กระเป๋ากางเกงแบบนี้ได้อะแถมยังตัดเสียงกลางถนน ได้ถึงขนาดนี้
เปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะ
ลองดูดิ
คือคนเริ่มต้นนะจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งว่าอยากอัดคอนเทนต์หลายๆที่แต่ไม่ได้อัดสักทีเพราะว่าขี้เกียจแบกอุปกรณ์ลองเอาอุปกรณ์ให้มันเล็กลงไหมอย่างเจ้าตัวนี้ไมโครโฟน TNW X21 ตัวเล็กแค่เนี้ยแถมตัวเคสอะยังเล็กเท่า AirPods Pro ใส่กระเป๋ากางเกงแบบนี้พกไปไหนก็ได้ ตัวไมค์อะเขาให้มาในกล่องจะมี 2 ตัวครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณมาเป็น Type C ครับ สามารถเสียบกับมือถือก็ได้ เขามีรู USB-C ตรงนี้ครับ สามารถเสียบไปชาร์จไปได้เลย ไม่ต้องมานั่งห่วงว่าแบตมือถือจะหมดหรือเปล่า แถมระบบตัดเสียง AI ได้ถึงขนาดนี้ แต่ไมค์ตัวเนี้ยอาจจะทำให้หลายคนสนุกได้ เพราะมันเปลี่ยนเสียงได้แค่กด 2 ทีตรงนี้
อันเนี้ยอันที่หนึ่ง
อันเนี้ยรอบที่สอง
ตัวไมค์อ่ะยังสามารถปรับ volume ได้นะครับ คือปุ่มตัวรับนี้แหละเรากดทีเดียวมันก็จะไล่ระดับของเสียงไปตรงนี้ให้เราเห็นเลยฮะ ส่วนเรื่องความไกลนะเหรอ เนี่ยเราวิ่งถอยหลังมาไกลถึงขนาดเนี้ย ตรงเนี้ยยังได้ยินเสียงชัดอยู่ปะไมโครโฟนตัวเดียวอ่ะมันจะอยู่ได้ 6 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเอาไปวนชาร์จในเคสอ่ะใช้ได้สูงสุดถึง 30 ชั่วโมงเลยนะเขาก็มีเจ้านี่มาให้ไว้กันลมสวมแค่นี้เลย แล้วถ้าไม่ชอบหนีบอ่ะเขาก็มีสร้อยมาให้ซ่อนในเสื้อเอาไมค์มาติดแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน ส่วนตัวเรื่องคุณภาพเสียงอ่ะอย่างที่ได้ยินเราว่ามันก็เหมาะกับผู้เริ่มต้นแหละครับ มันใช้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แรง ถ้าเกิดสนใจก็ปักพิกัดให้แล้วครับที่เดิมเลย